พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผบ.ตร.มีการลงนามคำสั่งย้ายข้าราชการตำรวจโดยมีเนื้อหาระบุว่าด้วยได้รับรายงานเหตุราชการตำรวจถูกดำเนินคดีอาญาในข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้กระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันและร่วมกันฟอกเงินเนื่องจากเป็นกรณีที่มีข้าราชการตำรวจถูกดำเนินคดีในการกระทำความผิดอาญาซึ่งส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ราชการในภาพรวมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติดังนั้นเพื่อประโยชน์ในการอำนวยความยุติธรรมทางอาญาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 63 มาตรา 105 และมาตรา 179 แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2565 ประกอบระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยการสั่งให้ข้าราชการตำรวจไปปฏิบัติราชการภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาคาร 1 ชั้น 20 สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเดิมเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติมอบหมายสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกย้ายเข้าสปกตร.เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กรองผบ.ตร.ที่ถูกออกหมายจับเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ประกอบไปด้วยพลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาลพันตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัยผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรีพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยรองผู้บังคับการกองบังคับการสนับสนุนทางเทคโนโลยีภาค 4 พันตำรวจเอกอาริศคูประสิทธิ์รัตน์ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราพันตำรวจโทครินทร์ปริยเกตรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือพันตำรวจตรีชานนท์อ่วมทรนายตำรวจติดตามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ10ตำรวจเอกณัฐวุฒิหวัดแววผู้บังคับหมู่งานสายตรวจ1กองบังคับการ1กองบังคับการตำรวจจราจร10ตำรวจเอกอภิสิทธิ์คงยงผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางปะกง